สุขสันต์วันเกิดนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรเริ่มมาอย่างนี้เลยเหรอ
เกิดอะไรขึ้น
อ๋อนี่เป็นไฮไลท์ก่อนตอนต้นอ๋อนึกว่าโอ้โห
เกิดอะไรขึ้น
เดม
เธอทำอะไรลงไป
ผมมีอีกที่นะที่อยากพาคุณไป
ที่ไหน
คุณชายกลัวความสูงไม่ใช่เหรอ พาผมขึ้นมาใหม่นะ
อันนี้มันคือที่มันดิ่งลงมาเลยปะ
ก็ผมอยากให้คุณเห็นกับตาเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
อันนี้แบบที่ขึ้นเข้าไปดูวิว
ว่าคุณจะชอบมันไหม
อ๋อดูวิว
ข้างบน
นั่งหลังเกร็งเลย
จะดิ่งมาจะตลกมากเอาจริง
ว้ายอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> จู่ๆทั้งสองคนลอยเป็น
โอ้
ถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดย้อนหลังนะ
โอ้
โอ
อันนี้นี่เ
ชอบไหมครับ
้
อง
จุดพลุจริงนะ ไม่ใช่ CG
ชอบครับรู้ตอนพูดนี่แหละ
อันนี้จริงปะเนี่ย
สุขสันต์วันเกิดนะ
เฮ้ย แล้วจากตรงนี้เลยเหรอโอ้
เฮ้ย
เฮ้ยเธอลุกก่อนเลยเหรอ
โห
คุณผู้ชมผมเปล่านะเขาเข้ามาหาผมเองนะครับ
เขาเริ่มก่อน
เขา
เออ
ผมชอบคุณ
อ่อย
แต่คุณไม่ต้องชอบผมกลับก็ได้นะครับ
โอ
เฮ้ย
้
พูดอย่างนี้
ย
ถือว่า
ด้วยโอ้โห
เราเป็นแค่คู่หมั้นปลอมๆสักวันก็ต้องแยกย้ายกันไป
อุ้ยพี่บิ๊ก
เพราะงั้น
แล้วก็พูดแบบ
ถ้าคุณชายไม่ได้คิดอะไรกับผม คุณชายไม่จำเป็นต้องทำดีกับผมแบบนี้ก็ได้นะ
หน้าพี่บิ๊กคืออ้อนเลย เอาละยังไงต่อ
คุณรู้ได้ไงว่าผมไม่ได้คิดอะไร
เออ
คม
ถ้าคุณอ่านใจผมได้
คุณจะรู้
คุณก็จะรู้ว่าตอนนี้ผมคิดว่า
เฮ้ย
คิดว่าอะไรล่ะพูดสิ
คิดว่า
ผู้มันแพงมากนะครับอ๋อ
ผมนี่ลุกขึ้นเลยครับ
ผมชอบคุณ
บอกไปเลยพี่ยะ
ว้า
ชอบคุณ
บอกไปเลย
ยคุณพูดไปแล้ว
พี่ยะ
จูบ
โอ้
สุดยอด
โอ้โห
จบเลย happy ending
จบได้เลยเหรอ
จบได้เลยตรงเนี้ย
จบเลยผมโอเคแล้วโอเคแล้วจบแล้ว
มีภูด้วยอะโรแมนติกมาก
โอ้โอ้โอ้ โอ้โหแล้วยังจุดไม่จบอีกนะเนี่ยเยอะกว่าไอคอนอีกนะเนี่ย ตอนปีใหม่นี่ยังจุดไม่เยอะเท่านี้เลยเนี่ยโอ้โหเราเป็นใครเนี่ย
แน่นอนตระกูลพี่ยะ
เออ
จัดสรรได้ทุกอย่าง
เธอสวบมากอ่ะ
ยังไงต่อ
สวบ
โจพีกโจพีก
<laughs> คำว่าสวบ
อย่าเพิ่งหยุด
โจพีก
เนี่ยปากซีดหมดแล้วเนี่ยกินกันเข้าไปไปต่อ
แบบนี้ยังไม่รู้สึกอะไรอีกไหม
แบบนี้รู้สึก
โอ้ยโอ้ยเจ็บ
ผมรู้สึกตั้งนานแล้ว
นานแล้วด้วย
อุ้ยอุ้ย เฉลยความรู้สึก
ยังไม่จบอีกเหรอ
สุดยอด
เอาจริงนะผมไม่จุดพลุหรอกเสียเวลาไม่ได้ดูด้วยเนี่ย
อุ้ย คนอื่นไม่อยู่บนนั้นเลยเหรอ
แต่มันได้ feel ไงมันได้
ไม่มีใคร
โอ้โห
feel โรแมนติก
โอ้เป็นไงล่ะ
เวอร์มาก
โอเค
อันนี้ดีอันนี้ดีอ่ะดี
สมศักดิ์ศรีพี่ยะ
ก็เป็นยังไงกับตอนสุดท้ายของโปตัวปลอมนะครับ
พลุใหญ่โต ตอนสุดท้ายเลยเหรอ Final EP
ยัง
ยังอันนี้แค่ EP 6ยังขนาดนี้แล้ว EP 7มันจะขนาดไหน
จริง
เย็บเย็บได้ไหม EP 7มันมีอะไร
EP 7มันจะมีอะไรนะ
อยากรู้อ่ะ
นั่นแหละ
ก็ถ้าอยากรู้ EP 7เกิดอะไรขึ้นก็อย่าลืมดูนะครับที่
เกิดอะไรขึ้น
WeTV ทุกวันศุกร์เวลา
2
2 ทุ่มตรง
2 ทุ่มตรง
ฝากด้วยครับ